ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงานประชุม oseal Forum ครั้งที่ หกสิบเอ็ด ที่เมืองพัทยาที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ออกแบบแบนเนอร์และสีของ blazer ได้อย่างสวยสดและงดงาม จนมีเพื่อนสมาชิกหลายคนมากเข้ามาถามว่า ผ้าที่จะให้ในการลงทะเบียนประชุม oseal Forum ใกล้หมดหรือยัง ผมมีทางลัดให้คุณเลือกนะครับว่า คุณสามารถได้ทั้งผ้าและก็ได้ทั้ง blazer อย่างด่วนๆเร็วๆ ง่ายๆ นิดเดียว วันที่คุณประชุมสโมสร หรือวันที่คุณจัดกิจกรรมบริการ วันนั้นจะมีเพื่อนสมาชิกในสโมสรของคุณมาเจอเจอกันเป็นจำนวนมาก คุณลองติดต่อเพื่อนสมาชิกของคุณนะครับที่มีความสนใจที่จะลงทะเบียนประชุม oseal Forum ในครั้งนี้ และคุณติดต่อกับฝ่ายรับลงทะเบียน ประจำภาครองแต่ละภาคที่ท่านสังกัดอยู่ ให้เขาเข้ามาร่วมกิจกรรมกับท่านในวันนั้น และร่วมรับลงทะเบียนการประชุม oseal Forum ในครั้งนี้เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดว่าสโมสรของท่านมีช่างตัดสูทแล้วก็นัดช่างตัดสูทเข้ามาวันนั้นเลยทีเดียวก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีช่างตัดสูทแจ้งมาทางเรามีทีมที่เป็นมืออาชีพในการตัด blazer สวยๆให้กับท่านได้อีกทางหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน เราเองจะได้มีเพื่อนที่มาช่วยกันรณรงค์ในการร่วมประชุม oseal Forum กันเยอะๆ เพราะว่างานครั้งนี้เป็นงานของพวกเราไลออน สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทยทุกคน เราจะเป็นเจ้าภาพในการต้อนรับเพื่อนสมาชิกไลออนสากลเข้ามาประชุมด้วยกัน เชิญชวนนะครับ รีบลงทะเบียนและรีบติดต่อกับประธานฝ่ายลงทะเบียนภาครองแต่ละภาคโดยด่วน ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจในกิจกรรมประชุมครั้งนี้เป็นอย่างดี สวัสดี